สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพจชาว Mirage ทุกท่าน วันนี้ผมช่างตุ่น Mirage สำนักงานใหญ่นะครับ ก็พอดีผมกำลังทดสอบเจ้าตัว interface ของ BM Series 7 คันนี้อยู่เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมลงแอปพร้อมแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น interface Android ด้วยนะครับ แล้วก็มาพูดถึงระบบคันนี้ก่อนนะ ระบบคันนี้ติดอะไรบ้างนะครับ คันนี้เริ่มต้นด้วยการติด interface Android นะครับ แล้วก็กล้อง 360 Tuner Digital นะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับระบบจอเดิมทั้งหมดเลย ซึ่งคันนี้มีจอเดิมข้างหลังด้วย ถือว่าเป็น BM Series 7 ตัวท็อปเลยนะครับ ไป เราไปดูกันว่าผมติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย มีอะไรให้คุณลูกค้าได้เล่นกันบ้าง ไปดูกันก่อนเลยนะครับว่า ตอนนี้ผมวิธีการเล่นของเขาเนี่ยก็คือเรื่องของอันแรกเลยคือเราใช้ปุ่มเมนูค้างอันนี้นะครับ เพื่อเป็นตัวสวิตช์ เปลี่ยนเป็น รูปแบบของ interface หรือว่าเป็นรูปแบบของหน้าจอรถเดี๋ยวผมจะกลับไปที่หน้าจอรถให้คุณลูกค้าดูก่อนนะครับ ถ้าอยู่หน้าจอนี้เนี่ยเราก็ใช้งานปกติเลย แต่ถ้าเราจะเล่นเจ้าตัว Android นี้เมื่อไหร่นะครับ คือคันนี้มีช่อง AUX คือเอาเสียงเข้าทาง AUX ได้เลย แล้วก็ไปเลือกเข้า AUX ของเขานะ ซึ่งผมเลือกไว้ละตรงนี้นะครับ ผมเข้า AUX ของรถไปแล้ว ทีนี้ถ้าต้องการจะเล่น Android ของผมก็กดเมนูค้างนะครับ ตรงตัว iDrive แช่ไว้จนภาพขึ้นพอภาพขึ้นมาแล้วทีนี้เนี่ยจอก็จะ touch screen ได้เพราะเราได้ใส่ระบบ touch screen เข้าไปด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยมาโจทย์ของผมสมมุติว่าท่านผู้ชมเดินทางไกลอยากจะเล่นมีไฟล์ USB ที่เป็นหนังเป็น MV เป็นอะไรนะครับ ผมก็ใช้แอปเจ้า MX Player ตัวนี้ในการเล่นลองไปดูกันว่าภาพและเสียงเป็นยังไงนะครับ ทีเด็ด นะครับเสียงมันเป็นระบบเดิมเพราะนั้น control พวงมาลัยอะไรเราก็ใช้ได้เหมือนเดิม นะครับ
I don't wanna cry. This drama
นะครับไปเอาพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวเราจะดู MV กันเพลินไม่ได้รีวิวต่อ ทีนี้เปลี่ยนนะผมเติมโจทย์ใหม่ผมอยากจะดูเจ้าแผนที่ แผนที่ตอนนี้ฮิตๆเลยเราก็มีอยู่2ตัวนะครับถ้าเป็นฟรีแผนที่ออนไลน์ก็คือเจ้า Google Map นะครับแต่อย่าลืมว่า interface Android มันก็คล้ายๆมือถืออันนึงนะครับแต่ว่าไม่สามารถจะใส่ซิมได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องแชร์ hotspot จากมือถือให้เจ้า Android นะครับซึ่งก็เป็นการ convert เขาเรียกว่าเป็นการ connect แบบ Wi-Fi ทั่วไปเราจะแชร์ hotspot จากมือถือขึ้นไปก็ได้นะครับ โอเคทีนี้ มาปุ๊บนี่อันนี้ นะครับ เราก็จะใช้เจ้า Google Map นี้ได้แล้ว เราจะไปไหนปุ๊บ เดี๋ยวนะครับปรับจุดศูนย์กลางปุ๊บ ครับเดี๋ยวเข้าใหม่ดูปุ๊บ โอเค โหลดจาก Google Map แป๊บ เมื่อกี้ มาแล้วแผนที่ปกตินะครับ นี่เราก็จะไปไหนเราก็ต้องพิมพ์เอานะตัวนี้ เราจะไป เมกะมาเปลี่ยนภาษาก็แป้นพิมพ์ของ Android ทั่วไปนะครับงั้นผมจะไปเมกะ ไปหาสาวๆนิดนึง <laughs> โอเคเรียบร้อยเมกะบางนาเดินทาง <coughs> ปึ๊บ นะครับ แล้วก็ไปก็ใช้เหมือน Google Map นะครับทั่วๆไปนะครับลูกค้าหลายคนคงติดใจเจ้าตัวนี้กันอยู่แล้วนะครับรายงานรถติดได้อะไรได้เป็นธรรมดานะครับโอเคผ่านไปแผนที่ผมถึงเมกะแล้วผมไม่ใช้ละเจ้า Google Map
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปตามถนนหมายเลข
เสียงก็ออกปกติ
3344 เข้าสู่ซอยศรีด่าน 16
ไม่ไปละเมกะ <laughs> ทีนี้เกิดพอดีแถวนั้นไม่มีอินเทอร์เน็ตผมก็มีแผนที่ออฟไลน์อย่างเช่น Sygic ตัวนี้ผมก็ใช้งานก็โอเคนะครับ ซึ่งวิธีเล่นเดี๋ยวไว้ใครติดตั้งแล้วค่อยมาสอนกันได้นะครับมันจะมี trick ติดการ ใช้พิกัดป้อนเข้าไปในระบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อบางทีเราพิมพ์แล้วหาไม่เจอไว้เดี๋ยวค่อยมาสอนกันนะครับอันนี้เราข้ามไปก่อนออกจากระบบก่อน โอเค ปึ๊บ ออกไปแล้วทีนี้มาดูว่ากล้อง360องศาเป็นไงสมมุติผมไม่ได้ใช้อะไรแต่จะใส่เกียร์ถอยหลัง นี่ก็เป็นภาพกล้องถอยหลังนะครับแล้วก็กล้อง3มิติรอบคันนะครับ เห็นได้ว่า ช่วยจอดได้ง่ายนะครับ ปึ๊บทำให้เราได้เห็นภาพ นะครับนี่ นะครับแต่ถ้าใครยังไม่ถนัดเราก็ค่อยๆเริ่มจากมองกระจกของเราทั่วไปก่อนนะครับเห็นไหมฮะนี่หัวรถสวิฟ ของที่ร้านผม นะครับภาพคมชัด นะครับแต่ความคมชัดอันนี้ก็อยู่ที่จอของแต่ละรุ่นด้วยนะครับถ้ารุ่นใหม่ๆก็จะดีหน่อยนะครับ นะฮะเนี่ยเราจะเห็นรถข้างๆนะครับซึ่งยังห่างบางทีเราอยากจะให้มันจอดชิดๆนะครับ นะครับ โอเคนะครับแต่ยังไงก็ เป็นกล้องที่ช่วยจอดนะครับใครที่ยังไม่ถนัดก็ค่อยๆฝึกกันไปนะครับแต่ว่าคนชินๆแล้วอย่างพวกผมหรือว่าอะไรผมเห็นเลยว่ามันมีประโยชน์มาก โอเคกล้องเนี่ยหรือว่าเราเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บมันก็ขึ้นกล้องซ้ายนี่เราดูล้อซ้ายเห็นไหมฮะ หรือว่าจะกดไฟฉุกเฉินจะตัดไปกล้องหน้าให้แป๊บหนึ่งด้วย นะหรือจะดูกล้องหน้ายาวเลยก็ได้แล้วก็กดไฟฉุกเฉินไว้ โอเคปุ๊บเผื่อมีสิ่งของเราจะได้ระวังมากขึ้นนะครับ โอเคก็เป็นอีกโมเมนต์หนึ่งที่ สร้างความ สะดวกสบายกับการใช้รถใช้ถนนนะครับทีนี้มาในส่วนของแอปอีกอันหนึ่งที่เป็นยอดฮิตอีกอันหนึ่งก็อันนี้เลยครับเจ้าจุ๊ก บางทีเราก็ไม่ได้ชอบใช้เน็ตเยอะนะครับแล้วก็ฟังเพลงเป็นหลักอย่างเงี้ยนะครับ ทุกวันนี้ก็หลายท่านก็ใช้ พวกนี้แหละครับ เดี๋ยวหรือว่าจะไปฟังแบบที่เราเลือกเองก็ได้นี่เราก็รูดตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็ search เองก็ได้นี่ search เอง อย่างผมเปลี่ยนภาษา ฟัง นี่ผมฟัง BG เลยนี่ ปึ๊บ เสียงดีนะครับ แล้วอย่างเงี้ยเวลาเราฟังไปเนี่ยถ้าเป็นเจ้าจุ๊กเนี่ยเราสามารถที่จะกด Home แล้วเราก็เข้า Google Map แยกได้ด้วย เห็นไหมนะนี่ เสียงไม่ตัดนะครับ แต่ถ้าเบื่อผมเบื่อแล้วไม่ดูแล้วอยากจะดูข่าวเราก็ ปิดเจ้า Google Map ไปก็คือเคลียร์แอปพวกนี้จะได้ไม่กินแรมในระบบกล่องนะครับแล้วเราก็ทีนี้การเปลี่ยนเป็น tuner คือเปลี่ยน เขาเรียกว่าสวิตช์ภาพของ interface เราก็มากดเมนูค้างไว้อีกทีหนึ่งแต่เสียงใช้ aux เหมือนเดิม
มากเช่นวัดโรงเรียนหรือศูนย์อพยพต้องทำการป้องกันให้ดีไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดการแพร่ระบาดได้ง่าย
นี่ครับ เราก็ดูเจ้าทีวี 3579 ได้แล้ว นะครับข้างหลังทีวี 3579 ก็ออกด้วยแล้วก็ tuner อันนี้พอดีเป็น
มีข้อมูลจากสำนักระบาดวิทยาตั้งแต่ 1 มกราคมถึง
Asuka 630 เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีไฟล์ MP4 นะครับสามารถที่จะเสียบเข้าทางช่อง USB ของเจ้าตัว
6 ธันวาคม 2559 พบผู้ป่วยแล้วกว่า 100,000 รายเสียชีวิต 43 ราย
Asuka แล้วก็เล่นหนังได้เหมือนกัน
ภาคกลางพบผู้ป่วยมากกว่า 20,000 ราย
ซึ่งอันนี้จะทำให้ออกได้ทุกจอนะครับ
เสียชีวิต 14 ราย ภาคเหนือพบผู้ป่วยกว่า
โอเค
30,000 ราย เสียชีวิต 4 รายและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ได้ก็ฟังก์ชันของเจ้าคันนี้ที่ติดเพื่อ entertain ในรถถือว่าครบครันเลยทีเดียวนะครับ
ผู้ป่วยกว่า 30,000รายเสียชีวิต 21 ราย
โอเค ถ้าอย่างนั้นก็วันนี้ผมช่างตุ่นคงจะฝากไว้เท่านี้นะครับ
วันพรุ่งนี้ 13 ธันวาคมค่ะจะมีปฏิบัติการเข้าตรวจค้นที่วัดพระธรรมกายเพื่อจับกุมตัวพระธรรมชโย
ไว้เดี๋ยวมีรถดีๆเด็ดๆอะไรอีกนะครับที่ว่าเราติดกันได้แล้วไม่มีปัญหาชัวร์อะไรผมจะมา
เรื่องนี้ทางนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
รีวิวให้ มิตรรักแฟนเพจชาววีลาดนะครับได้ชมกันงั้นวันนี้ผมช่างตุ่นขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ออกมาระบุนะคะว่าไม่เกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายขึ้น หลังจากที่พลเอกหมอพิสิทธิ์จุลวิจิตรองคมรักออกมาระบุว่าไม่
You're the sun and I'm the planet spinning round. You're the sun and I'm the planet spinning.